สวัสดีเจ้า วันนี้จะปากู้คนมาแอ่วเฮือนไตลื้อแม่แสงดาเจ้า ตั้งอยู่ตี้บ้านธาตุ ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้า เฮือนไตลื้อแม่แสงดาเป๋นเฮือนไม้ยกสูงนะเจ้า หลังคาเป๋นแป้นเกล็ด แป้นเกล็ดก็คือเอาไม้มาแป๋งเป๋นหลังคาทั้งหลังเจ้า เฮือนยังคงสภาพเดิมเต็ม 100% ทุกมุมของบ้านก็มีก๋านปรับแต่งนิดๆ หน่อยๆ แต่ว่าตั๋วเฮือนเนี่ยยังคงสภาพเดิม เพราะว่าเจ้าของเนี่ยต้องก๋านอนุรักษ์ไว้หื้อเป๋นประโยชน์ต่อก๋านศึกษาสำหรับนะเจ้าละอ่อนรุ่นหลังนั่นเองเจ้า ตังลุ่มปื้นเฮือนมีก๋านตอฮูกหรือว่าทอผ้าโบราณตวยนะเจ้า บนบ้านก็จะมีเรื่องราวประวัติของบ้าน มีสินค้าเกี่ยวกับไทลื้อจ๋ำหน่ายเป๋นของตี้ระลึกตวยนะเจ้า สำหรับใผตี้ชอบแอ่วนะเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของก๋านศึกษา เกี่ยวกับวัฒนธรรม แนะนำหื้อมาแอ่วได้ตี้นี่เลย เฮือนไตลื้อแม่แสงดา บรรยากาศอบอุ่นเป๋นกั๋นเองขนาดเจ้า โดยเฉพาะแม่อุ๊ยแสงดาของเฮานะเจ้า ใจ๋ดีขนาดเลย และตี้สำคัญทุกมุมบ้านแม่อุ๊ยก็ยังคงอาศัยอยู่นะเจ้า เวลาไปแอ่วเหมือนว่าหลานไปแอ่วหาอุ๊ย จาใดจาอั้นเลย อันนี้ก็จะเป๋นสินค้าต่างๆ นะเจ้า ตี้เฮือนแม่แสงดาจัดจ๋ำหน่ายเจ้า บ่ว่าจะเป๋นผ้าซิ่น เตียวสะเปา เสื้อแป้ เสื้อปื้นเมือง ชุดหม้อห้อม ถงสะเป๊อะ ถงสะปายต่างๆ มีหมดเจ้า ราคาก็บ่แปงตวย บรรยากาศในบ้านนี่อบอุ่นขนาดเจ้า ขึ้นไปแอ่วแล้วเยียะหื้อเฮาเนี่ยกึ๊ดเถิงต๋อนสมัยเป๋นละอ่อนน้อย ต๋อนสมัยอยู่บ้านตี้มันมีจานกว้างๆ เปิดโล่งจาอี้เจ้า ถ้าภาษาเมืองก็ฮ้องว่าง่อมเนาะ ภาษาไทยก็คิดถึง อันนี้เป๋นโซนหลังบ้านนะเจ้า ยังคงสภาพเก่า 100% นะเจ้าเนาะ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีขนาดเจ้า อันนี้เป๋นตี้นั่งโซนหน้าบ้านเนาะ ใผตี้ชอบแอ่วแบบเชิงก๋านศึกษา เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมจาอี้ แนะนำหื้อมาแอ่วตี้เฮือนแม่แสงดานะเจ้า บ้านธาตุ อำเภอเจียงคำ จังหวัดพะเยา วันนี้ลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า